สั้นลงมาเนี่ย L ขวา3ตัวนะ เดี๋ยวนะ พี่ถ้า10,000ติดตามทำอะไรครับ 10,000ติดตามหมายถึงยอดติดตามเหรอ ไม่รู้ดิ <laughs> ปกติคนติดตามก็เท่าไหร่พันคนป่ะ ผมไม่ได้ดูสักครั้งเลย ไม่เดี๋ยวผมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังทีแรกอะเท้าความไปทีแรกผมกำลังจะย้ายช่องนะ นี่ตัวแล้วอ๋อมูลา โลกิเหรอ อ๋อแอตทิกเหรอ คือผมว่าผมมันจะย้าย ผมว่าจะปั้นช่องใหม่เอาไว้เล่นเกมอ่ะแหละ อันนี้คือ account ช่องแรกที่แบบ เอาไว้ลงไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย แบบไลฟ์สไตล์นู่นทำทั่วๆไปหรือแบบน้องหมาผมอะไรอย่างเงี้ย ผมมาว่าผมจะปั้นช่องใหม่ คือจะได้อัพคลิปเล่นเกมด้วย ก็อาจจะต้องแบบนั่งปั๊มใหม่อ่ะ 1,000 แล้วเอาไว้ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคลิปเล่นเกมหรือคลิปไฮไลท์เล่นเกมอ่ะผมจะอัพลงช่องสำรองเป็นแบบช่องเล่นเกมอ่ะเป็นแบบ House Gamer อะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบไอ้นี่หน่อย จะได้ไม่แบบไม่ค้ากันนะ เพราะว่าช่องนี้ผมลงค่อนข้างหลากหลายไง โอ้ยโอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ผมเนี่ยเจ็บแล้ว stack จะครบแล้ว โอ้ยโอ้ยโลกิ ไม่ไหวถอยถอย โอเคครับ บอกหน้านะเข้าออกโจมตีเลย บอกล่วงหน้าได้นะ เยอะนะไม่ไหวถอย เอา dark เอา dark เอา dark แอตทิกอยู่ล่างเมื่อกี้ เอา dark ได้ถอยถอยเยอะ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 โลกิเวล3นะ โลกิไม่มีจับ ผมถอยนะ ผมถอยไม่บวกนะ ไม่บวกนะ กลางกลางสี่กลางสี่ เกี่ยว carry ได้ โอเค โอเค ไม่เล่น ไม่เล่น ถอยถอย เติมมาเติมนาคอสหน่อย เติมนาคอส ขึ้นบน ขึ้นบน วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ มันมีจับนะ มันมีจับ ผมไม่มีล้างนะ รีบออกล้างก่อน ก็ตามที่เล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยว ผมมากำลังจะปั้นช่องใหม่เป็นแบบช่องเล่นเกมนะ แบบ House Gamer อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าคนดูครบ 1,000 ก็ ไอ้คนติดตามครบ 1,000 ก็จะย้ายช่องนะ ก็จะไปไลฟ์ช่องใหม่นะ เป็นช่อง House Gamer นะ เวลาอัพคลิปก็จะอัพคลิปเล่นเกม ไฮไลท์เกมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอัพลงช่องสำรองเหมือนกัน ก็ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสร้างไว้แล้วแหละ แต่ว่าผมยังยุ่งๆอยู่
ป้อมเลนมังกรของเรา
พอดีแบบติดปัญหาเรื่องรถก่อนก็เลยแบบยุ่งๆหน่อย ตี dark นะครับ 2,000 ไว้เดี๋ยวกลับไปล่างนะ เพราะว่าช่องนี้แบบ ช่องที่ไลฟ์ประจำอ่ะมันคลิปมันเยอะ มันเป็นคลิปแบบ คลิปรวมๆอ่ะ มันปนกันอ่ะ ถ้าผมอัพคลิปเล่นเกมแล้วมันจะปนกันมากเลย ผมก็เลยว่าผมจะทำช่องใหม่แบบแยกไปเลย แอตทิกอยู่ล่างนะ แอตทิกตีบูตายเมื่อกี้ ผมยังไม่มีล้างนะกลางล่าง3นะครับระวัง ไม่เห็นแอตทิกนะ โลกิเลือดโลโลกิเลือดโล ใบแล้วใบแล้วถอยได้ถอยนะ ผมไม่มีล้างนะผมไม่มีล้างนะ ผมโดนจับผมโดนจับ ใครจะตายวะน่ะโอ้ยแหลกจนได้ ผมถอยนะ
ตีป้อมศัตรูเลย
มีเลือดหลังป้อมนะเมดเก็บได้นะผมรีเลือดผมรีเลือด โอสูตายเหรอโทษทีโทษที เมื่อกี้ไอ้นี่อยู่ โดนโลกิจับอยู่ ยังไม่มีล้างนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
พี่ลองทำคลิปแบบ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ต้มไม้ของพ่อสิครับเอาจริงผมไม่มีตัวประจำเล่นนะ ผมก็เล่นแบบเห็นไหมวันหนึ่งผมก็เล่นแค่ตอนไลน์นะประมาณ4ตาเท่านั้นแหละ เดี๋ยวแฟนบ่น เล่นเยอะกว่านี้แฟนบ่น ลัมเบอร์ใบลัมเบอร์ใบลัมเบอร์ ลัมเบอร์โลลัมเบอร์โดนาคอสเกี่ยวได้ปะสวยครับถอยนะถอยนะ เอาจังหวะจับฉวยก่อน
HP เหลือน้อย
ผมว่า donate ก็ดีนะเพราะอายุไม่ถึง18 TikTok ส่งของขวัญไม่ได้อ๋ออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะน้องก็เพิ่งมาบอกในคอมเมนต์เหมือนกันว่า ถ้าอายุ18มาส่งของขวัญไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมก็แบบไม่ได้แบบศึกษา ระบบใน TikTok เยอะไงเพิ่งมาไลฟ์ได้2เดือน
มาชำระล้างเคียว
ถ้าใครฟังใน stream มันจะ delay 5วินะครับผมตั้ง delay 5วินะ ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วถอยเลยถอยเลย ไม่มีคนซ้อน นี่แน่ ตีหนึ่งที เฮ้ยโดนผลัก
An enemy has been defeated.
สวยสวยเรามี L ขวาอยู่เมดไอ้ carry เราอยู่ไหนเนี่ย ผมกันอยู่ผมกันขวาให้
Defeated.
โอ้ยเกี่ยวบูเกี่ยวบู ได้ลัดบูได้ลัดบูได้ เห็นป่ะเห็นเมดไอเห็น มันชื่ออะไรวะเซริก้าเกี่ยวเกี่ยวอ้าไม่โดน เลนล่างเลนล่างโอ้สวย เอลสุเราหลอยกลาง
Your team has destroyed a tower.
คนสองอภิสิทธิ์เหรอโอเคครับ ผมก็ทุกคนเม้นต์อะไม่ว่าหรอกแต่ทุกคนอะเม้นยาวแล้วเม้นยาวผมก็แบบเงยบ่อยอะ <laughs> อ่านไม่ทัน <laughs> แล้วก็แบบเล่นด้วยไปไงเล่นด้วยอ่านคอมเมนต์ยาวๆด้วยทุกคนพิมพ์ยาวกันหมดเลยผมมาอ่านแบบอ่านผ่านตาอะไรเงี้ย ด้านล่างด้านล่าง กลางสามนะผมถอยไปปิดบนผมถอยไปปิดล่างนะ จ้าเอ๋ถอยก่อนถอยก่อนมันเยอะ ถอยนะถอยนะ เรามี L ขวาอยู่แถบหนึ่งก็กว้างขึ้นเยอะเลย มูหลาดระวังนะครับไอ หินมันขึ้นได้ปิดนะ กับป่า ตามอยู่ตามอยู่ ถอยถอยเลยเยอะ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 จัด ใบแล้วใบแล้วหนีได้หนีได้หนีได้ผมถอยนะผมถอย ถอยนะถอยนะถอยนะ มันปิดเยอะเลนล่างเลนล่างระวังนะครับ เอลสูอยู่ไหนเนี่ยโอเค เปิด dark ได้เปล่า ขอบคุณครับพี่โอเคครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังเราถูกโจมตี
เอา เอมิลี่ก็ตายกลาง3นะ ไม่เห็นป่านะครับระวังเอลซ้ายนะอ๋อนี่ไงพูดปุ๊บแล้วมาปั๊บเลยผมมีล้างนะ
ถอย
โลกียังไม่จับนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อยากเล่นด้วยต้องทำไงครับตาหน้าเอ้ยพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องไปคุยงานตอน4 ทุ่มนะ โซน dark โซน dark เดี๋ยวผมไปเปิดให้มันมีนะมี3นะข้างบนมีโลกิด้วย ผมมีล้างกับใบนะ ตามหน่อยตามหน่อยเมดตามหน่อย ผมมีฟิกนะ ฟิกเล่นได้นะ ใบแล้วใบแล้วเล่นได้เล่นได้ เกี่ยวล้างแล้วล้างแล้ว โลกิไม่ยอมจับเลยเว้ยเห็นผมยังไม่ล้าง เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วตีธรรมดาสวยครับ
Has been defeated.
โอ้ยผมก็โลเหมือนกันนะเนี่ย
An ally
ถอยได้ถอยนะใจเย็นเด้อ
An enemy has
เอาเท่าที่ได้นะนาคอสดันกลางอยู่นะ เราล่อไว้ล่อไว้นาคอสเล่นเลยผมกักไว้อยู่ดันกลางเลยครับดันกลางเลย carry อยู่นี่เนี่ย2ตัวอยู่นี่ดันกลางฟรีดันกลางฟรี ใบแล้วใบแล้วใบแล้วเกี่ยวมาเกี่ยวมาได้ปะนิดเดียว อีกนิดเดียวนาคอส
Your team has destroyed.
ถอยถอยถอยมันเกิดแล้วผมรีเลือดก่อนนะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
สวยครับโอ้ผมไม่มีท่าเต้นอีกแล้ว ulti ล้างไม่ได้ครับ ล้างได้ดิทำไมจะล้างไม่ได้ โดเนทในแอป True Money ใช่ไหมครับใช่ครับผมโดเนท โดยการใช้ไอ้ True Wallet อะไรเนี่ยแหละ มันมี True Money กับ True Wallet นะแต่น่าจะเป็นแยกกันนะ ulti ล้างโลกิไม่ได้ ulti โลกิล้างไม่ได้อ๋อถูกแล้ว ulti โลกิกดได้กดได้กดได้ไม่ใช่หรอ กดได้แต่ว่ามันจะมีจังหวะกดอยู่ไง แต่เมื่อกี้ผมมากดล้างตอนไฟออกกันสามที่ผมใบ้อะแล้วมันจ่าย skill เอาแอตติกยืนนิ่งปะเนี่ย แล้วผมไปกดใบ้ไง แต่โลกีอะมันไอ้นี่ผมทีหลังสุด มีล้างมีล้างนะมีล้างเพิ่งมีล้าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คลิปล่างนะครับคลิปล่างกันหน่อย
เคลียร์ creep เลนมังกร
มันดันล่างฟรีนะ เอา dark ได้นะครับ ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วเกิดหนีไม่ได้ ถอยนะถอยนะถอยนะ ดันบนได้นะผมกำลังไปซ้อน พี่ลองดูอ๋อโอเค เกี่ยวแล้วบายแล้ว โอ้ยฟิกหนีดิครับรออะไร ผมไม่พร้อม ผมเลือกผมโร เอมิลี่มานี่ ผมจะตายให้ ผมจะตายให้ทุกคน มาปิดเอมิลี่นะ เอมิลี่ครึ่งหลอดในพุ่มอ่ะ เอลสูระวังโดนต่อยกลับตายนะ บอกเลย ช่วยกันตี ซ้ายบน ซ้ายบนระวังโลกินะ ulti โลกิทำไมจะล้างไม่ได้ มันล้างไม่ได้เหรอ ผมว่าผมมันล้างได้นะ แต่โลกิมันเป็น ไม่ได้เหรอ เอาจริงดิ แล้วผมจะออกล้างมาทำไมวะเนี่ย หรอ ผมไม่รู้ดิ ผมก็จะมาล้างได้มาตลอดเลยนะเนี่ย ผมชื่อเกล ชื่อเกิลครับ สวัสดีครับ ล้างไม่ได้ โอเค ล้างไม่ได้ก็ล้างไม่ได้ ใช้กับลัมเบอร์ อ๋อ ulti ลัมเบอร์ ใช่ คือผมอะพยายามล้างลัมเบอร์แหละ แล้วก็พยายามล่อให้โลกิจับแต่ผมไง ถ้าโลกิจับนาคอสเราจะเสียหาย ผมพยายามล่อ skill ให้เขาจ่ายไง แต่โลกิมันเป็น ล้าง 8 วินะครับ สวัสดี เล่นด้วยได้ไหม กำลังจะลงแล้วนะครับ เอมิลี่ low เอมิลี่ low ใบแล้ว เออว่ะ มันบล็อกล้างไม่ได้เลยเว้ย มันปรับใหม่บอทำไมกดล้างไม่ได้วะ มันบล็อกปิดเลยนะ อ้าวเหรอ ผมก็เข้าใจว่าล้างได้ตลอดนะเนี่ย แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่น คือมันไม่ค่อยเจอโลกิไง หลังๆเนี่ย ผมก็เล่นโลกิประจำนะเมื่อก่อน เออ ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้กลับไปเล่นโลกิ ถ้ามันล้าง ulti ไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
สวยสวย นานแล้ว เอาเหรอ ผมไม่ได้เล่นโลกินาน มากมากแหละ คือโลกิอ่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นฮีโร่อันดับหนึ่งของผมอ่ะ ในรหัสเนี้ยนะ รหัสหลักผมอ่ะ mage ตัวที่ผมเล่นบ่อยที่สุดจะเป็นโลกิ ที่ต้องไป stun มันถึงจะเลิกจับ ใช่ ถ้าผมพูดถึงไอ้ support ล้างไง แต่ถ้าโลกิ ulti จับอ่ะ แล้วมีคนไป stun ก็คือมันก็หลุด แต่ผมเข้าใจว่ากดล้างได้มาตลอดแล้วเนี่ย